ตอนนี้ก็เดี๋ยวมารับประทานอาหารกันครับ วันนี้เรามาทานที่ก๊วยเตี๋ยว เรือนะครับ ก๊วยเตี๋ยว เรือแปดปังปังปังนะครับ วันนี้เพื่อนผมสั่งแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ว่าจะอร่อยขนาด เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย โอ้พี่ยศมานานยังครับ เป็นไงครับ สั่งก่อนเลยไม่สั่งร้อยเลยครับ ลอง เกาเหลาครับวันนี้เกาเหลา เวลาผมไปไหนผมก็จะถ่ายร้านอาหาร ด้วยนะครับ ว่าเพื่อใครที่ผ่านไปถนนเส้นนี้นะครับ ก่อนถึงวัดบางพระนะครับก็แวะเข้ามาได้นะครับนี่ครับ ครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับ เป็นไงครับเท่ไหมครับ อร่อยไหมครับ เยี่ยม เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราก็จะไป เดี๋ยววัดหลวงพ่อเปิ่นกันนะครับวันนี้เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับ ครับวันนี้ผมได้มาอยู่กับพี่จิ๋วนะครับ
ค่ะ
ร้านก๊วยเตี๋ยว เรือแปดปังปังปังครับ นี่ก็อยู่ถนนเส้นไหนครับพี่
เส้นบางพระค่ะ
บางพระใช่ไหมครับ
นครชัยศรีบางพระ
ครับ แล้วก๊วยเตี๋ยว ร้านนี้เปิดเวลาไหนบ้างครับ
8 โมงถึง 16 โมงค่ะ 16 นาฬิกา
และเรื่องราคานี่เป็นไงบ้างครับ
เริ่มต้นที่20ค่ะ
20 บาท
ใช่ค่ะ
แล้วก็30 40 ประมาณนี้
ห้าจะ 50ค่ะ
แล้วก็มีของลูกเป็นของกินเล่นนี่มีอะไรบ้าง
เป็นพวกกากเจียวไข่
กากเจียวไข่
ลูกชิ้นปิ้ง
ครับ เดี๋ยวพี่ขอชมบรรยากาศด้านในของพี่นะครับ ชมบรรยากาศด้านใน นี่นะครับบรรยากาศด้านในครับ เวลานี้มาเวลาเย็นเปิดตั้งแต่8
ปิดแล้ว
โมง
8 โมงถึง 16 นาฬิกา
16 นาฬิกาก็คือ4 โมงเย็นนะครับนี่บรรยากาศร่มรื่นนะครับ
4 โมงเย็นค่ะ
นี่ก็นั่งสะดวกสบายนะครับสำหรับผู้ที่ผ่านมาถนนเส้นนี้ ถ้าไปเส้นนี้ก็จะผ่านหลวงพ่อสมหวังนะครับ แล้วก็ วัดเปิดวัดบางพระใช่ไหมครับพี่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับก๊วยเตี๋ยวท่าเรือนะครับแปดปังปังปังนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็อาหารอร่อยนะครับ ผมได้ลองมาชิมแล้วอร่อยมากครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ พี่จิ๋วมีอะไรแนะนำครับเกี่ยวกับ บรรยากาศด้านในไหมครับ ก็มีที่
ก็เป็นร้านจะเป็นกันเองร่มรื่นนะคะ
ครับร่มรื่นนะครับ สามารถเข้ามาถ่ายรูป
ข้างหลังก็จะเป็นธรรมชาตินะคะมีต้นไม้มีอะไร
เป็นธรรมชาตินะครับร้านก็กว้างขวางครับลานจอดรถก็ กว้างครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศด้านในนะครับเดี๋ยวพี่จิ๋วพาไปดูนะครับ นะครับ ร่มรื่นนะครับ นี่เป็นบรรยากาศสำหรับใครที่ต้องการที่จะแวะมาพักผ่อนถ่ายรูปนะครับเจ้าของร้านก็ต้อนรับแบบดีนะครับพี่จิ๋วครับ
ค่ะ
มีอะไรก็แวะเวียนเข้ามาหาได้นะครับ บรรยากาศด้านหลังก็
มีฝนตกดอกไม้มาเลยร่วง
เข้ามาถ่ายลงถ่ายรูปนะครับสำหรับวันนี้ก็รบกวนเพียงแต่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวขอเชิญนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับก๊วยเตี๋ยว เรือ แปดปังปังปังนะครับ เปิดทุกวัน นะครับเปิดทุกวันใช่ไหมครับพี่
หยุดวันที่1กับ16ของเดือนค่ะ
อ๋อหยุดวันที่1กับ16ของเดือนนะครับ
ค่ะ
อาหารอร่อยมากนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาถนนเส้นนี้ก็อย่าลืมแวะเข้ามาชิมก๊วยเตี๋ยว เรือ8ปังปังปังได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับครับครับขอบคุณมากพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ให้น้องขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะพี่
ครับครับ